สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูกุหลาบนะคะ ที่ตอนนั้นมุมเกษตรทำการหักเอ่อ ดอกที่เหี่ยวไปของเขาเนี่ยไว้ประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะเพื่อนๆ ที่วันนั้นมุมเกษตรได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เหตุผลที่เราทำการหักเพื่อที่จะให้เอ่อต้นแม่ของเขาเนี่ยส่งอาหารมาพยายามมาซ่อมแผลของเขาตรงนี้นะคะ เขาก็จะทำให้เขาแตกตาตรงนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาก็จะแตกยอดเพราะว่าสารอาหารทุกอย่างเนี่ยมารวมอยู่ตรงนี้ไงคะเพื่อนๆเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมไม่ตัดไปเลยนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่เราตัดไปเลยเนี่ย ยอดของเขาก็จะแตกออกมาแบบยังไงอ่ะ คือเขาจะแตกไปเรื่อยอะค่ะ อย่างต้นหนึ่งเขาอาจจะแตกสักสี่ห้ายอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราหักเขาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราหักเขาทำให้เขาแค่บาดเจ็บเนี่ย จะทำให้เขาเอ่อส่งพยายามส่งอาหารมาซ่อมแผลของเขาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้ตาตรงนี้เนี่ยเจริญเติบโตนะคะ ทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็เจริญเติบโตแค่หน่อเดียวนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ทั้งลำของเขาเนี่ยจะมีอยู่แค่หน่อเดียวตรงนี้จุดที่เราหักนะคะ เพื่อนๆนี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ของการเลี้ยงกุหลาบแล้วก็การหักเอ่อทำให้เขาเป็นแผลนะคะ เพื่อนๆ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้ไม่ต้องมาทำการเด็ดยอดนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำการตัดเขาไปเลยเนี่ย เขาก็จะพยายามแตกตานะคะ แตกตามั่วไปหมดนะคะ เรา เราต้องมาเด็ดเขานะคะ ไม่มาเด็ดก็คือเขาก็จะโตแบบไม่รวมศูนย์นะคะ จะทำให้เราได้กิ่งกุหลาบที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเขาแตกกิ่งกุหลาบแค่ตาเดียวแบบนี้เนี่ย ก็คือเขาก็จะส่งส่ง เอ่อ ไปที่ยอดเดียวนะคะ เขาก็จะโตไวนะคะ แล้วก็เราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการมา เอ่อ เขาเรียกว่าในการมาเด็ดยอดอ่อนหรือว่ามาเลือกยอดของเขาทิ้งไปนะคะ เพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่า เห็นไหม ถ้าเราอยากจะให้เขาแตกตาตรงไหนนะคะ เราก็สะกิดเขานะคะ ทำให้เขาเป็นแผลนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวต้นแม่จะพยายามซ่อมเขานะคะ ทำให้ยอดตรงเนี้ย ตาตรงนี้เนี่ยเขาได้อาหารเต็มๆนะคะ เขาก็จะแตกตรงนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาพาไปดูนะคะ อ่า อย่างต้นนี้นะคะ มุมเกษตรหักเขาได้ไม่เท่าไหร่นะคะ เขาสามารถที่จะซ่อมตัวเองได้แล้วนะคะ ซ่อมตัวเองได้สวยเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ มุมเกษตรก็จะหักต่อนะคะ แล้วก็หน่อเขาก็แตกมาตรงนี้เห็นไหม สมบูรณ์มากนะคะ เพื่อนๆ นี่เขาพยายามมาซ่อมแผลนี่ไงคะ อาหารก็เลยมารวมกระจุกอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ของการ เอ่อ หักกุหลาบ หัก เอ่อ เขาเรียกว่าหักก้านกุหลาบนะคะ เพื่อนๆ ที่จริงถ้าใครที่อยากจะตัดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราตัดทิ้งไปเลยเนี่ย คือกุหลาบเขารู้ไงว่า เอ่อ เขา เขาไม่มียอดแล้ว เขาก็จะพยายามแตกหน่อไปมั่วไปหมดนะคะ เพื่อนๆต้นหนึ่งก็หลายหน่อเนาะ ก็จะเป็นการเสียเวลานะคะ ที่เราจะต้องมาเด็ดเขาทิ้งนะคะ แล้วก็การที่เขาเลี้ยงหน่อหลายๆหน่อเนี่ย ก็คือแทนที่สิบวันเขาจะโตแล้วนะคะ เขาก็จะ เอ่อ ยังไม่โตแล้วก็จะกิ่งเขาเรียกว่าหน่อใหม่ที่เขาแตกออกมาจะไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เราต้องมาเลือกหน่อที่จะเก็บไว้แบบนี้มันจะเสียเวลานะคะ เพื่อนๆเนาะ อ่ะ ก็ เดี๋ยวดอกนี้นะคะ เขาเริ่มที่จะไม่สวยแล้ว มุมเกษตรจะทำให้ดูเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากจะให้เขาแตกตามาจากตรงไหนนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ถ้าเราจะให้เขาแตกตามาจากข้างบนนี้ เราก็หักข้างบนนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้เขาแตกตามาจากตรงนี้ เราก็ทำการสะกิดตรงนี้นะคะ ถ้าเราหักไปเลยเนี่ยบางทีนะคะ จะทำให้เขา คือเขาหลุดไปนะคะ เราต้องทำการ เอ่อ ใช้เล็บสะกิดก่อนรอบๆนะคะ ให้เขาช้ำนะคะ แล้วเราค่อยหักเขาแบบนี้นะคะ อ่า หักเขาแบบนี้นะคะ ตรงนี้บาดเจ็บ เดี๋ยวสักพักหนึ่งต้นแม่จะพยายามส่งอาหารมาซ่อม ซ่อมแผลของเขาตรงนี้ แล้วก็หน่อตาตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแตกออกมาเป็นต้นอย่างตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะคะ แล้วก็เหตุผลที่ทำไมเราต้องทำการ เอ่อ สะกิดให้ ก้านของดอกของเขาเนี่ยเป็นแผลนะคะ บาดเจ็บนะคะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยเหตุผลนี้นะคะ ก็คือเราจะบังคับนะคะ ให้ต้นกุหลาบเนี่ยส่งอาหารมาให้ เอ่อ ตานี้แล้วก็ให้ตานี้เขาเจริญเติบโตนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงถ้าเขาเจริญเติบโตไปได้ดีกว่านี้ สวยกว่านี้นะคะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมุมเกษตรพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ เห็นดอกนี้ไหมคะ ดอกนี้เนี่ยเป็นดอกเล็กๆนะคะ ที่ เอ่อ เขามีอยู่ดอกเดียวนะคะ แล้วมุมเกษตรก็ทำการสะกิดเขาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ หน่อที่เขาแตกออกมานะคะ สวยมากนะคะ เพื่อนๆ สวยมากสมบูรณ์มากเทียบกับก้านดอกของเขา เล็กกว่านะคะ แต่ว่าหน่อของเขาแตกออกมาใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการทำให้กุหลาบบาดเจ็บนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ทดลองเอาไปทำดูนะคะ ที่สวนนะ อย่า เอ่อ ลองตัดไปกิ่งนึง แล้วก็สะกิดแผลแบบนี้กิ่งนึงนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูกุหลาบ แล้วก็มา เขาเรียกว่ามาพูดถึงเทคนิคการเลี้ยงกุหลาบอีกอย่างหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็วันนั้นจริงๆมุมเกษตรก็พูดไปรอบหนึ่งทำคลิปไปรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือกิ่งกุหลาบเขาแตกออกมาใหญ่แล้วนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ มุมเกษตรก็เลยมาทำคลิปแบ่งปันให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวยังไงถ้ามีเทคนิคดีๆนะคะ มุมเกษตรก็จะมาทำคลิปแบ่งปันให้เพื่อนๆดูในเอ่อเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในโอกาสต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีเทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงกุหลาบนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มุมเกษตรนำเสนอไปเพื่อนๆอาจจะคิดว่า ไม่ถูกต้องหรือว่าควรที่จะปรับปรุงตรงไหนพูดผิดพลาดตรงไหนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ แบ่งปันให้มุมเกษตรได้ตักเตือนมุมเกษตรได้นะคะ ถือว่าเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ